ถามมันสิเธอหัวติดหรือเปล่า ไม่อยากเดินผ่านไปโดยที่ไม่ได้ช่วย
เฮ้ยมันหัวติดแน่เลยอ่ะ
หัวมันไม่ได้ติดใช่ไหม เฮ้ยหัวมันติดหรือเปล่าวะนุ่น ไม่ได้ติดเนาะ เฮ้ยหรือว่าติดวะนุ่น เฮ้ยเหมือนติดเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
หัวติดปะ เฮ้ยเหมือนหัวมันติดเลยอะ นี่ถามมันสิเธอหัวติดหรือเปล่า ไม่อยากเดินผ่านไปโดยที่ไม่ได้ช่วย
เฮ้ยมันหัวติดแน่เลยอ่ะเป็นปกติมันต้องหันออกมาแล้ว
เนาะ ทำไงดีเฮ้ยมันหัวติดจริงนะนุ่น เราแจ้งไงวะ เอากู้ภัยเหรอ
อืม
หัวมันติดนะ
หนึ่งหกหกเก้าใช่ไหม
เออ หรือว่าเราจะกล้าเอาอะไร หัวมันไม่ได้ติดใช่ไหม เฮ้ยหัวมันติดหรือเปล่าวะนุ่น ไม่ได้ติดเนาะ เฮ้ยหรือว่าติดวะนุ่น เฮ้ยเหมือนติดเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
หัวติดปะ เฮ้ยเหมือนหัวมันติดเลยอะ นี่ถามมันสิเธอหัวติดหรือเปล่า ไม่อยากเดินผ่านไปโดยที่ไม่ได้ช่วยอ่ะ
เฮ้ยมันหัวติดแน่เลยอ่ะเป็นปกติมันต้องหันออกมาแล้ว
เนาะ ทำไงดีเฮ้ยมันหัวติดจริงนะนุ่น โทรแจ้งใครวะ เด็กกู้ภัยเหรอ
อืม
หัวมันติดนะ
หนึ่งหกหกเก้าใช่ไหม
เออ หรือว่าเราจะกล้าเอาเอา
<laughs>